สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะคะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของชาวราศีเมถุนนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ขอดูพลังงานตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ การงานค่ะ และการเงินค่ะ ขออีกหนึ่งสำรับช่วยขยายความนะคะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานค่ะ และการเงินค่ะ พลังงานตัวตนของคุณนะ เก้าดาบนะคะ กับพระสราวตีนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าตอนนี้นะ คุณดูรู้สึกเหมือนแบบหนัก แล้วก็เหนื่อยมากนะคะ กับการแก้ปัญหา กับการที่คุณมีปัญหารอบด้านนะคะ อ่า อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะ ความรักเรายังไม่ดูก็เลยไม่รู้ว่าเรื่อง เรื่องความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย คุณดูเหมือนแก้ปัญหาไม่ตกนะ แต่จริงๆถามว่าแก้ได้ไหม แก้ได้นะ โดยการที่คุณอาจจะค่อยๆขอความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกับคนอื่นๆนะ มองว่าณช่วงเวลานี้นะคะ จะเด่นในเรื่องของการพูดคุย จะอาจจะมีคนแบบมาพูดจาให้คำปลอบโยนคุณนะคะ ในด้านที่ดี หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะ จะต้องแบบไปขอความช่วยเหลือใครบางคนนะคะ แต่ว่าจะเด่นในเรื่องของคำพูด การเจรจาต่อรองนะคะ ณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เด่นมากเลยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานดีนะ มี King of Wands นะคะ กับพระศิวะกับพระแม่ปารตีค่ะ คุณ อ่า จะมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณนะ อาจจะไม่ได้ช่วยแบบ ด้วยความ รักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาก็จริงใจกับคุณ แล้วเขาอาจจะช่วยเพราะ ได้ด้วยตำแหน่งนะ หรือด้วยบทบาทหน้าที่บางอย่างนะคะ จะเป็นลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานในที่ทำงานนะ แต่เท่าที่ดูคือคุณจะได้รับการช่วยเหลือและ การงานของคุณนะคะ จะโดดเด่นมากๆนะตอนนี้ คุณจะ มีชื่อเสียงในด้านดี จะได้ทำผลงานแบบ เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เขาจะเห็นผลงานของคุณ และเขาจะชื่นชม ณ ช่วงนี้คุณทำผลงานได้ดีนะคะ ใครได้ยินได้เห็นก็ เอ่อ รู้สึกชื่นชมในผลงานของคุณเนาะ ต่อไปในเรื่องของงานการเงินค่ะ เก้าดาบนะ กับ Gemini มีความรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินของคุณจะต้องวางแผนให้ดีเลยนะ คุณดูเครียดดูมีความกังวลกับการเงินนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้เงินเยอะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีคนมาหยิบยืมหรือทำบางอย่างแล้วคุณรู้สึกว่า อืม เงินของคุณมันไม่ได้สะพัดเหมือนเมื่อก่อน หรือเงินของคุณมันจะต้องไปใช้ตรงโน้นตรงนี้นะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมต้องมีคนมายุ่งวุ่นวายกับเงินของคุณ หรือเงินของคุณก้อนนี้ ทำไมคุณจะต้องมีการจัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะ นี่คือพลังงาน ภาพรวมนะ การงานการเงินและตัวตนของคุณนะคะ ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของความรักนะ ซึ่งความรักนะคะ เราจะแยกกันเป็น คนโสดนะ สถานะคุยไม่ชัดเจนอยู่ด้วยกันนะคะ และพลังงานภาพรวมของคนมีคู่จะแยกกันไปนะคะ คนมีคู่สามารถคลิกจากรายละเอียดนะ แล้วก็คลิกลิงก์จากตรงนั้นได้เลยนะคะ ส่วนคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนอยู่ต่อได้เลยจ้ะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ คุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ค่ะ คุณคิดอะไรอยู่นะ ลึกๆคุณเป็นอย่างไรคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไป ไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ เขาเป็นยังไงค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไงคะ คุณมองว่าเขาเป็นยังไงนะ และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ พลังงานภาพรวมนะคะ มีความเป็นสองไม้เท้านะ เอ่อ คุณกับคู่ของคุณนะคะ ณ ช่วงนี้อาจจะดูห่างเหินกันนะ คุณอาจจะไปโฟกัสงานมากขึ้น เพราะงานคุณเด่นนะคะ งานคุณเด่น งานคุณ ณ ช่วงนี้ต้องโชว์ผลงาน ต้องทำยอด หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเข้ามาหาคุณมากมาย คุณต้องกอบโกยนะคะ มองว่ามีความห่างเหินกันมากขึ้น เพราะต้องใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบของตัวเองนะคะ สองไม้เท้า ต่อไปไปดูพลังงานรายละเอียดกันนะ คุณเนี่ยรักเขาจริงใจต่อเขาอยู่แล้วนะคะ พลังงานสองถ้วยคือการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่การหยิบยื่นความรู้สึกความจริงใจให้แก่กันและกันนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจริงใจกับคนคนนี้ คุณพูดคุยกับเขาดีนะคะ คุณรักเขาจริงๆนะ รักเขาด้วยแบบไม่ได้หวังมีผลประโยชน์อะไรเลยนะคะ คุณคิดกับคนคนนี้ในแง่ดีมากๆ คิดไปไกลถึงขนาดความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคู่บางคนคิดถึงในเรื่องของการแต่งงานเลยด้วยซ้ำนะคะ เหมือนคุณเจอคนถูกใจอ่ะ คุณชอบเขานะคะ อาจจะเคยแบบรักกัน เคยเลิกลากันไป เคยทะเลาะกันยังไง คุณก็ตัดคนคนนี้ไม่ขาด เพราะคุณรักเขามาก แล้วคุณแบบอยากให้เขาเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณนะ คือแบบชอบพอถูกใจขนาดนั้นเลยนะคะ ถูกใจแรงเบอร์นั้นเลยนะ แต่ก็แปลกๆนะที่เขามองว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนใจร้อน ดูเป็นคนแบบ อ่า อาจจะเอาแต่ใจหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะแบบขี้งอนเอาแต่ใจหรือว่าแบบใจร้อนมุทะลุดุดันเกินไปหรือเปล่านะ เขามองคุณแบบนั้นนะคะ คือความจริงใจของคุณอะ แต่คุณไม่ได้สื่อออกไปนะคะ คุณอาจจะแบบโฟกัสงานมากจนเกินไปจนเขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้าง พลังงานฝั่งของเขานะคะ เจ็ดถ้วย เหมือนตอนนี้เขาก็อยาก อยากได้อะไรจากคุณมากมายนะ เช่นแบบอยากให้คุณทำอะไรดีๆเพื่อเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ อยากให้คุณเป็นแบบนั้น อยากให้คุณเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาเป็นน่ะ เขาต้องการมากกว่านี้ มากกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะ อาจจะแบบอยากให้คุณลดลดเรื่องงานลงได้ไหมอะ มาใส่ใจคุณมากหน่อยนะคะ อาจจะอยากให้คุณแบบพูดดีๆกับเขา หวานๆกับเขานิดนึงนะคะ อยากให้คุณยอมๆเขานิดนึง เพราะเขามองว่าคุณดู ดูแบบ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ่ะ อืม ทำให้เขามีความสับสนนะคะ ความคิดของเขาคือ เอ๊ะ คุณรักเขาจริงหรือเปล่า คุณแบบจริงจังกับเขาจริงใจกับเขาจริงหรือเปล่า ทำไมดูไม่ใส่ใจ ทำไมดูไม่สนใจเลย ทำไมดูแบบห่วงแต่งาน ทำไมดูแบบอยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ทำไมไม่มีการพูดคุย ไม่มีการปรึกษาหารือกันเลยนะคะ เขาคิดแบบนั้นนะ ลึกๆถามว่าคนคนนี้รักคุณไหม ชอบคุณไหม รักมาก ชอบมากนะคะ ห่วงใยใส่ใจอยากให้คุณแบบเห็นถึงความรู้สึกข้างในของเขาลึกๆนะว่าเขารักคุณแค่ไหนนะคะ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกมา อ่า ลึกๆของเขาดูเป็นคนละเอียดอ่อนโยนนะคะ ดูเป็นคนแบบต้องการให้คุณมาใส่ใจมากกว่านี้เนาะนะคะ แต่คุณ คุณสองคนเนี่ยมองกันแปลกๆนะ <laughs> คุณมองว่าคนคนนี้ก็ดูแบบ เอ่อ ไม่อะไรกับคุณมาก ดูแบบทื่อๆ นิ่งๆ ตรงๆ จะพูดอะไรก็ดูขวานผ่าซากเหลือเกิน ดูพูดตรง ดูทื่อ ดูแบบไม่อะไรกันเลยนะคะ บางคู่บางคนนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ก็หรือว่าแบบมีเป็นอะไรที่การแสดงออกที่ไม่ชัดเจนอะ ดูเขาแบบ อ่า นิ่งเฉย แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบมีความสวีทหวานนะคะ พูดตรงเกินไปประมาณนั้นนะ หรือว่าแบบเขาอาจจะมุ่งมั่นกับงานเหมือนกัน ไม่ใช่คุณคนเดียวนะ อาจจะเป็นเขาด้วยนะคะ ที่เขาจริงจังกับงาน หรือจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จนทำให้คุณรู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องแบบพูดกันแบบไม่ถนอมน้ำใจกันขนาดนี้เลยเหรอนะคะ มองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ ขอดูขยายความแปดถ้วยนะ ในฝั่งของเขานะคะ สิ่งที่เขาจะทำ ขอดูสิ่งที่เขาจะทำหน่อยค่ะ แล้วสิ่งที่คุณจะทำค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าตัวของคุ ตัวของเขานะ ไปดูพลังงานเขาก่อนนะคะ เขาจะอดทนกับคุณนะ อดทนกับคุณมากกว่าเดิมค่ะ แต่อดทนแบบมีเงื่อนไข มีมาตรฐานที่สูงขึ้น อืม คือคนคนนี้เขาอยากได้มากกว่านี้ไง เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันแบบให้คุณทำอะไรให้เขามากกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะที่ผ่านมา คุณดูแบบทำอะไรให้เขาน้อยจนเกินไปมากกว่าที่เขาอยากได้มากกว่าที่เขาต้องการนะคะ คุณบอกว่าคุณชอบเขารักเขา ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยทำอะไรให้หน่อยได้ไหม นะคะ ช่วยแบบ ตืดๆๆๆนะ มองว่าเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะ คุณก็จะอึ้งไปเลยว่า อุ๊ย เขาเป็นแบบนี้ด้วยเหรอ ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่มีโมเมนต์เลยนะ จับสัญญาณดีๆว่าคนคนนี้อยากได้อะไรจากคุณ อยากให้คุณทำอะไรให้กับเขาบ้างนะคะ เขาจะไม่พูดตรงๆนะ สิ่งที่เขาอยากได้ สิ่งที่เขาต้องการ เขาจะไม่พูดตรงๆนะคะ เขาจะมาในรูปแบบ ของการ พูดดี แต่ไม่พูดตรง โอเคไหม จะอดทนกับคุณมากขึ้นนะคะ หรือบางครั้งเขาแบบ งอนหรือโกรธจนแบบ หันหลังหนีให้กับปัญหาเลยแล้วกันไม่พูดอะไรเยอะแล้ว พูดไปแล้วคุณก็ไม่เข้าใจนะคะ พูดไปแล้วคุณก็ไม่ทำให้กับเขา เขากลัวเขาผิดหวังเสียใจประมาณนั้นนะ สิ่งที่คุณจะทำค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่า คุณจะเหมือนไม่ค่อยยอมเขาเท่าไหร่นะ คุณเชื่อว่าคนคนนี้ เป็นคู่ที่ดีต่อคุณ แต่เหมือนแบบคุณอยากให้เขาเป็นคนที่รับฟังปัญหาช่วยคุณแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องแบบ มา เอ่อ มาทะเลาะกันได้ไหม คือแบบคุณเบื่อ คุณมีงานจะต้องทำนะคะ เราอยู่เป็นกำลังใจให้กันโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันได้หรือเปล่า คุณแอบส่องแอบดูเขาอยู่นะ แต่ไอรินมองว่าคุณจะไม่ค่อยยอมเขาเท่าไหร่นะคะ มีปัญหามีประเด็นมานี่คือคุณแบบเฮ้ย รักกันก็ต้อง ก็ต้องแบบ รับฟังกันสิ ก็ต้อง จริงใจต่อกันมากกว่านี้ จะต้องแบบ อยู่ข้างๆกันสินะคะ คุณจะทำแบบนั้น คุณจะบอกเขาแบบนั้นนะ ขอดูแผ่นไพ่นะคะ แนะนำให้กับชาวราศีเมถุนนะ สำหรับคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ ซุนหงอคงนะคะ ตือป๋อยกายและ the last one สุนัขจิ้งจอกเก้าหางนะคะ นางจิ้งจอกเก้าหาง แผ่นไพ่อยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณต้องการมากกว่านี้นะ คุณก็ต้องทำมากกว่านี้เช่นเดียวกัน แต่การทำของคุณนะคะ ให้ทำน้อย แต่ได้ผลเยอะ เช่น ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลย อันดับแรก ลงทุนแค่ในเรื่องของ คำพูดค่ะ คำพูดที่ช่วย ไต่ตองนะคะ <laughs> ไต่ตองนิดนึงก่อนที่จะพูดอะไรต่อ ต่อ อ่า ออกไปนะ อย่าขวานผ่าซาก ให้พูดแบบ เหมือน อารมณ์แบบบางครั้งก็ต้องหลอกเด็กให้กินข้าวอ่ะ นึกภาพออกไหมคะ จะหลอกลูกให้กินข้าวก็ต้องชื่นชมเขานิดนึง จะต้องบอกเขานิดนึงว่าแบบ อืม เขาดีเขาเก่งเขาทำได้ อารมณ์แบบนั้นนะ เพราะว่าเหมือนแบบ เขาก็ต้องการอ่ะ ให้คุณเป็นแบบนั้น เขาต้องการให้คุณแบบดีๆกับเขา หวานๆกับเขาหน่อยนะคะ คุณต้องหวานนะ แม้ว่าบางครั้งอาจจะขัดใจคุณนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากให้คุณนะ โฟกัสเรื่องงานนะ ไอรินมองว่างานของคุณกำลังไปได้ดีนะคะ แล้วงานของคุณจะทำเงินดีให้กับคุณ ขอให้คุณเนี่ยโฟกัสกับงานก็จริงนะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการที่แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความอยากความต้องการมากเกินไป เช่นกิเลสตัณหา หรือว่า ใช้จ่ายเงินนะ อาจจะ เรื่องใช้จ่ายเงินไปกับความสุขนะคะ อาจจะแนะนำนะ แผ่นภาพจะแนะนำเรื่องนั้น เพราะว่าในเรื่องของการเงินนะ เดือนนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะ มีเป็นเก้าดาบเนาะ โอเค นี่คือพลังงานภาพรวมความรักนะคะ ทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะคะ คนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ คนที่มีคู่อยู่ฟังต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูพลังงานของคนโสดนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ภาพรวมความรักของชาวราศีเมถุนหน่อยค่ะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ สองดาบนะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร และคุณจะทำอะไรต่อไปคะ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขาค่ะ เขาเป็นอย่างไร เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไงคะ คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไป ณช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานภาพรวมของพวกคุณคือ แปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าแทนในเรื่องของการพูดคุยสื่อสารกันนะคะ แล้วก็มีความแบบ พยายามปรับความเข้าใจกันนะ มีการวางแผนในเรื่องของอนาคตไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นนะคะ มีการสื่อสารเจรจาพูดคุยกันอย่าง ชัดเจน คือแทนเรื่องของการสื่อสารที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณเคยโกรธกันงอนกันทะเลาะกันก่อนหน้านั้นนะ ตอนนี้จะมีการเริ่มพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีด้วยนะ ตัวตนของคุณค่ะ สองดาบ เหมือนคุณมีความกังวลใจมากเลยนะคะ มีความสับสนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทั้งที่คุณอาจจะแบบ พยายามทำอะไรอยู่นะคะ แต่ว่า ความกังวลใจของคุณมันก็ยังไม่หมดไปนะ ยังมีความสับสนกลุ้มใจอยู่นะคะ ความคิดของคุณคือคุณเชื่อว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยออกมานะ คุณคิดว่าคำตอบของคุณที่คุณเคยร้องขอ คุณจะได้รับคำตอบแล้วนะคะ หรือว่าการที่คุณ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณเชื่อว่า คุณจะได้รับผลในสิ่งที่ดี ถ้าเขาดีกับคุณ คุณก็จะได้รับผลดีนั้น แต่ถ้าเขาไม่ดีกับคุณนะคะ เขาก็จะไม่ได้รับผลดีเช่นเดียวกันนะ มองว่าคุณแบบมีความวิตกกังวลอะ ลึกๆแล้วอะ คุณวิตกกังวลมาก คุณแบบ หวั่นๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เหมือนแบบ อาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่านะ หรือเขามีเรื่องอะไรปิดบังคุณอยู่หรือเปล่านะ แล้วคุณก็แบบเชื่อว่าเซนส์คุณแรงด้วยสิ เดี๋ยวจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยนะคะ ลึกๆเนี่ย คุณ คุณคิดแบบนั้นนะคะ คุณคิดว่า มันต้องมีเรื่องอะไรดีๆ เอ้ย เรื่อง เรื่องอะไรแบบ ไม่ดีแน่ๆเลยที่เขาปกปิดไว้แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พยายาม ปรับปรุงตัวเองแล้ว พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเข้าหาเขาแล้วนะคะ เขารู้ว่าคุณพยายามแล้วนะ เขารู้ว่าคุณก็เหมือนแบบ ตั้งใจให้ความสัมพันธ์มันออกมาดีอยู่นะคะ อันนี้เขาเห็นอยู่นะในสิ่งที่คุณเป็น คุณสิ่งที่คุณทำนะคะ ไปดูพลังงานของเขากันบ้าง <coughs> สิ่งที่เขาเป็นตอนนี้ค่ะ เขาพยายาม ทำอะไรเพื่อคุณได้ เขาทำ เขาพร้อมที่จะอดทน เขาพร้อมที่จะเหมือนแบบพยายามทำความเข้าใจว่า อ๋อ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ขี้หึง คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ขี้บ่น หรือเป็นคนที่ขี้วิตกกังวล เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบเตรียมตัวเตรียมใจนะ พยายามแบบไม่ ไม่เอามาเป็นปัญหาอะไรที่เคยทะเลาะกันที่เคยเป็นปัญหาเนี่ย มองว่า ด้วยพลังงานภาพรวมเป็นแปดไม้เท้านะ จะใจเย็นมากขึ้น จะพูดคุยกับคุณดีๆมากขึ้นนะคะ ความคิดของเขาคือเขาอยากให้ คุณกับเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ ค่อยๆพึ่งพาอาศัยกันไปนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาทำทุกอย่างก็เพื่อตัวคุณแล้วก็เพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาพยายามมากๆเลยนะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันออกมาดีที่สุด มาสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่เขาจะสามารถทำได้นะคะ และเท่าที่ดูนะ คนคนนี้นะคะ ณ ช่วงเวลาเนี้ย เขาอาจจะ แค่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำเงินนะ แค่ไม่ได้บอกคุณ ไม่ได้พูดกับคุณตรงๆเท่านั้นเองนะ ว่าเขารู้สึกยังไง เขาเหนื่อยยังไง เขาอยากให้คุณเป็นยังไง คนคนนี้แค่ไม่ได้บอกความรู้สึกที่มี เขาปิดกั้นความรู้สึกของเขาเอาไว้ แต่แบบ สิ่งที่เขาคิดคือทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์มันดีนะคะ เขาดูแบบ ช่วงเวลาเนี้ยเขาอยากให้ เป็นช่วงที่เขาได้กอบโกยในเรื่องของเงินนะคะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์กับคุณให้มันดีขึ้นนะ ไอรินมองว่าพลังงานฝั่งเขาเป็นฝั่งที่ดีมากเลยนะ คุณก็รู้อะว่าเขาไม่ได้อยาก หนีจากคุณไปไหน ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขายังแบบ คุณยังเป็นตัวจริงของเขานะคะ คุณยังเป็นคนที่เขาเอ่อ ให้ความสำคัญกับคุณอยู่ตลอดเวลานะ แต่เพียงแค่มันอาจจะไม่ได้มากเท่าที่คุณต้องการหรือที่คุณรู้สึกเท่านั้นเองนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ แต่สิ่งที่เขาจะทำนะคะ เขาจะมีเหตุผลกับคุณ เขาจะพูดจาดีกับคุณ เขาจะไม่เหวี่ยงไม่วีนนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้แหววไม่ได้แบบพูดให้คุณสบายใจมากมาย แต่เขาจะยอมคุณแบบ ค่อยๆอธิบายไม่เหวี่ยงไม่วีนเลยนะคะ รู้สึกแบบนั้นนะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณจะทำค่ะ ความแปดถ้วยของคุณเหมือนคุณ จะทำให้เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะกับการที่จะ ต้องปรับเปลี่ยนอยู่คนเดียว พยายามอยู่คนเดียวนะคะ คุณจะมีเงื่อนไขมีมาตรฐานที่สูงขึ้นกับเขานะ เพื่อที่เป็นการลดปัญหาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะอ่ะขอขยายแปดถ้วยหน่อยจ้า ขอขยายแปดถ้วยหน่อยจ้า สิ่งที่ คุณจะทำต่อไปนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน คนที่มีคู่คุณจะทำอะไรต่อไปคะ เขาจะทำอะไรต่อไปคะ ไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะ อ่ะของคุณค่ะ ขออภัย เอ่อ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่า เหมือนคุณ อ๋อ หนอม หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ในเมื่อจะไม่พูดไม่จานะคะ จะไม่ทำอะไรให้คุณรู้สึกชัดเจนมากไปกว่านี้นะ คุณเหมือนแบบ จะ อาจจะประชดประชันนะคะ หรือคุณอาจจะ อ่า มีวิธีการพูดคุยกับเขาอะนะ คุณอาจจะเอาคืน แต่ลึกๆแล้วคุณไม่ได้อยากที่จะทำไม่ดีกับคนคนนี้นะคะ คุณอยากทำดีๆกับเขาแหละ อยาก พูดคุยกับเขาดีๆ หรือวัตถุประสงค์ของคุณมันดีอะ แต่วิธีการของคุณบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะดูแบบ พูดห้วน พูดแรงจนเกินไปนะ แล้วก็ไม่ค่อยถนอมน้ำใจเขาเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไอรินเห็นนะ คือพูด วางเงื่อนไขมาว่าเขาต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเป็นเงื่อนไขที่บางครั้งอะ มันดูอาจจะยากจนเกินไปนะคะ หรือบางเงื่อนไขเขาอาจจะรู้สึกว่า เออ ทำไมคุณวางเงื่อนไขแบบนี้มา มันดูแบบไม่เห็นจะแคร์เขาเท่าไหร่เลยนะคะ ไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะ ใจก็อยากจะยอมคุณทุกทุกเรื่องทุกอย่างแหละ แต่ก็เหน็ดเหนื่อยนะคะ เหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้ว หรือเขาบางผู้บางคนนะคะ เขาอาจจะแบบ อ่า ยังอยากมีความสุขเล็กๆน้อยๆนะ เขาอาจจะนิ่งเฉยกับคุณนะคะ ถ้าเขาเครียดมากๆ เขาอาจจะ แอบไปคุยกับคนอื่นนะคะ แต่มองว่าพลังงาน จริงๆแล้วเขา อยากที่จะทำอะไรดีๆเพื่อคุณ แล้วเขาก็ยังแบบ จะยอมคุณอยู่นะคะ จะยังแอบส่องแอบดูคุณอยู่ ดูพฤติกรรมว่าเออคุณจะต้องการอะไรกันแน่ คุณเหมือนอยากให้เขาทำอะไรนะคะ แต่คนคนนี้ มองว่าก็ยังไม่ได้อยากที่จะยอมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าแบบ อันไหนที่คุณสบายใจได้อะ เขาจะทำนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะ ขอดูพลังงานนะคะ ไพ่แนะนำให้กับชาวราศีเมถุนที่มีคู่หน่อยค่ะ อพอลโลนะคะ พระวิษณุและพระแม่ลักษมีนะคะ และอควาเรียสนะ พลังงานนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกคือ ขอให้คุณมีพลังบวกให้กับตัวเองมากๆนะคะ มองคนอื่นในแง่ดี มองข้อดีของคนอื่นนะคะ เพราะถ้าคุณมองข้อเสียของคนอื่น คุณก็จะเห็นอยู่แล้วนะ ยิ่งมอง ยิ่งหาคุณก็จะยิ่งเจอ แต่ถ้าคุณมองข้อ เมื่อกี้พูดถึงข้อเสียใช่ไหม แต่ถ้าคุณมองข้อดีของเขาค่ะ ที่ผ่านมาเขาเคยทำอะไรดีๆให้คุณบ้าง คุณก็จะเจอเช่นเดียวกันนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยหนักเหนื่อยอยู่คนเดียว ทำอะไรแบบ เพื่อคนอื่นจนตัวเองลำบากนะคะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คุณต้องดูนะคะ ถ้าคุณไปเตี้ยอุ้มค่อมอยู่ คือแบบตัวเองก็หนักเหนื่อยแล้วกับความ การทำงานนะคะ แล้วยังไปแบกรับภาระทุกอย่างอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อันนี้สมมุตินะ อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ อะไรที่มันหนักมันเหนื่อยจนเกินไปก็วางมันลงนะ แต่ถ้าจะให้ดีคือให้คุณมีความสุขระหว่างการเดินทางค่ะ การเดินทางหมายความว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าคุณยังมีความสุขอยู่ก็เก็บเกี่ยวความสุข memory ดีๆ ความรู้สึกดีๆไว้นะคะ แต่ถ้ามันหนักมากๆนะ อาจจะต้องมีการพูดคุยกัน แต่ไอรินเชื่อว่าพลังงานแบบภาพรวมแปดไม้เท้าเป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้ว คุณทั้งสองคนจะได้มีโอกาสพูดคุยกันดีๆนะคะ และถึงเวลานั้นคุณควรที่จะบอกเงื่อนไขเขา แต่บอกแบบคนรักกันน่ะ เนี่ย เพราะไอรินมองว่าคุณจะตั้งเงื่อนไข ถ้าจะตั้งเงื่อนไขจริงๆ ต้องตั้งเงื่อนไขแบบคนรักกันนะคะ อย่าทำประชดประชัน อย่าทำเหมือนแบบอยากเอาชนะนะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณอยากเอาชนะปุ๊บ แล้วคุณอยากแข่งขันปุ๊บนะคะ สักวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อย เราหนัก แล้วเราไม่อยากไปต่อนะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักของคนมีคู่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆพลังงานดีๆ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรัก สวัสดีค่ะ